เอี้ยงก็กำลังจะทำผัดเบคอนนะคะ ใส่กับ อันนี้เป็นพริกปาปริก้าที่ลูกกลมๆนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกหยวกที่ซื้อมาจากร้านแขกนะคะ จะเป็นผัดใส่พริกนะคะแล้วก็อาจจะใส่ไข่ไปด้วยนะคะ เผื่อว่ามันไม่อร่อยนะคะแล้วค่ะ ก็นำเบคอนลงไปผัดก่อนนะคะนี่กับกระเทียมแล้วค่ะ ดูๆไปแล้วสีสันก็น่ากินนะคะ เอี้ยงก็เพิ่งคิดได้ค่ะว่า ฉันมีหัวหอมมาทำอะไรนะคะ ผัดเบคอนใส่พริกปาปริก้าลูกกลมๆแล้วก็พริกหยวกจริงๆนะคะ แต่เอี้ยงจะใส่ไข่เข้าไปด้วยละค่ะ กลัวว่างานนี้จะมีแต่พริกกับพริกนะคะนี่นะคะ เพื่อกันการผิดพลาดนะคะ เอี้ยงก็เลยตอกไข่ใส่ไปด้วยค่ะ1ฟอง เผื่อว่ามีแต่พริกกับพริกแล้วมันจะเผ็ดเกินไปนะคะ เดี๋ยวห่อไปกินที่ทำงานแล้วมันจะทำให้ท้องไส้ไม่ดีนะคะ ก็เลยกันไว้ก่อนนะคะพรุ่งนี้ <coughs> ใส่ไข่เข้าไป1ฟองก็โอเคแล้วค่ะ อร่อยใช้ได้ ก็เสร็จแล้วนะคะ ยังก็ปิดไฟแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก็จะตั้งทิ้งไว้บนเตาก่อนนะคะ ให้พริกปาปริก้าแล้วก็พริกหยวกเขาค่อยๆนิ่มไปนะคะ ถ้าเอาออกจากเตาเลยมันก็จะเป็นแข็งๆใช่ไหมคะ มาแล้วค่ะ มากินผัดเบคอนนะคะ